สวัสดีครับพี่น้องกับผม Winya พาเที่ยว ครับมื้อนี้ Winya พาเที่ยวดิ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศทงไร่ทงนาอยู่น้ำหุบเขานะครับเนาะ เนี่ยพื้นหน้าเขาเจ้านาแล้งนะครับ Winya มาเห็นว่าแปลกปกติ Winya ขับรถไปน้ำไร่น้ำหน้าน้ำ น้ำไร่น้ำหน้านานี่เนาะมันสีแรงครับแดงเด้ หญ้าก็แทบบ่มีเนาะ พอมาอยู่หุบเขาหมู่นี้ครับพี่น้อง บรรยากาศงาม Winya เห็นแล้วโอ้ยบรรยากาศเย็นสบายสำได้ครับนี่ลมลม พิ้วพิ้วต้นไม้เห็นปะพี่น้อง ลมพัดเย็นสบายเขาเจ้าก็สิมีงัวเห็นปะ เอางัวมาลาม อยู่น้ำไม้น้ำหน้าน้ำหุบเขาไหมครับมีเห็ดเห็ดปลูกบ้านยุ่งสิไหมครับเห็นปะ ปลูกบ้านปลูกกระต๊อบยุ่งสิ เป็นเถียงนาพี่น้องเห็นปะ เนี่ย ครับ โอ้ Winya ไม่เห็นบรรยากาศเลยพี่น้อง คิดฮอด เอฟ ซี เนาะว่า ถ้าน้องมี ที่ติด เขาองสิแม่ว่าพี่น้องเขามากๆแม่นบ่ ผู้ลูกนี่ก็ เป็น ผู้กันระหว่างหนองบัวลำพูนะครับหนองบัวลำพู เห็นบ่หนองบัวลำพูครับผู้ผู้ลูกนี่ เขียวชมเลยผู้ลูกนี่ แปลกใจถึงที่ว่าปลาปลาหมองนี่ เขียวนะครับเนาะ ผมว่าแสดงว่าบริเวณนี้อาจสิ ลมลื่นบ่ฮ้อนปานใด มื้อนี้หรือว่ามันบ่ฮ้อนบ่บ่แน่ใจนะครับ Winya มานี่บ่ฮ้อนนี่ครับนี่เย็นสบายเลย เย็นสบายเลย มี เจ้าถิ่นมานำนี่เจ้าถิ่นมันมาอยู่นี่นำเนี่ย มึงดูนี่ เจ้าถิ่นมานำนี่เห็นบ่นี่ เอาข้าวให้กินอยู่หั่นเจ้าถิ่นเนี่ยเนี่ย นะครับเนาะเนี่ย มาลึงกันเลยครับมาลึงกับ Winya มามามาลึง คุณย่าได้ข้าวให้กินนะครับเนาะ เจ้าก็สิเลี้ยงไว้นี่แหละเนาะมาสามสีนะครับเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศนะพี่น้องเนาะ เบิ่งแล้วมันเป็นบรรยากาศอยากให้ เอฟ ซี เห็นว่าบรรยากาศแบบนี้เฮา ช่วงวันหยุดวันหยังเฮามา พักผ่อนเนาะครับผม เอาปลาหมึกมาย่างหอยมาย่าง นั่งกินชมวิวบรรยากาศ พี่น้องฟังเสียงนกเด้อ นก Winya บ่เคยเห็นเลย Winya ขับรถผ่าน ผ่านเป็นเป็นเขามาครับ ผ่านเขามาเป็นทางเป็นทางมาน้ำน้ำตีนเขามาเรื่อยๆครับน้ำตีนเขาน้ำปลามาเรื่อยๆเนาะ เนี่ย เห็นบรรยากาศก็เลยเก็บภาพจังเสียไปฝาก เอฟ ซี นะครับเนาะ ภาพจังซี่บ่ค่อยเห็นง่ายๆเลยครับส่วนมากเนาะบ่ค่อยเห็นง่ายๆขนาด Winya ตาอยู่ในเขตขอนแก่นนะครับเด้ออยู่อยู่ในเขตจังหวัดขอนแก่นอยู่แต่ว่ากสิ อ่าแดนหนองบัวลำพู นะครับเลยเขื่อนอุบลรัตน์เข้ามาทาง ทางโนนสาด นะครับเส้นนี้ Winya ก็ครั้งแรกเขาสิมานี่ ตามเซียนเขาเจ้ามาครับเซียนมหาเพิง เว้าเสือกมื้อนี้ Winya มีโอกาสมีเวลา ว่างก็เลยมาหาเพิงนำเขาเจ้าเนาะ ครับมีนกบิน เป็นธรรมชาติพี่น้อง หญ้าเห็นบ่ พี่น้องเชื่อว่าในหญ้านี่หน้าแล้งแท้ๆจังได้ยังหญ้าเขียวก็คือ เนาะแปลกครับพี่น้องเนาะเก็บภาพเรานี่ไปฝาก เอฟ ซี เบิ่งบรรยากาศเนาะ ครับผม บรรยากาศดีครับ เอฟ ซี บรรยากาศ บรรยากาศธรรมชาติดีครับพี่น้อง มันปลายชีวิตเนาะปลูกบ้านแล้วก็มี ผู้ อยู่หน้าบ้านสินะครับบรรยากาศเย็นๆสบายเนาะ สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดดี อยู่น้ำไห้น้ำหน้า ได้ยินเสียงไก่ปลาขันบ่พี่น้องไก่ปลาขันแอกแอกครับก็จะมีนกมีไก่ปลาขันอยู่ครับ เจ้าจอไอ้หมามาเห็นแล้วก็มานั่งนะครับเนาะก็รู้สึกสงสารเอ้า Winya เอาเขาให้เนาะ เขาเป่าๆไหมครับพี่น้องกลับบ่มี เนาะ อืมเพิ่นก็สิหิวนะครับเนาะ อืมอ่ะ ครับผมเพิ่นก็สิหิวเนาะ บ่ว่ากัน เสียงไก่ป่าขันพี่น้องพูดนะ เป็นเสียงผู้มีไก่ป่ามีไก่ป่าเลยครับ เขาจะว่าไก่บ้าน หลอกไก่ป่ามาเนี่ย พูดนะโอ้หลายตัวหลายตัวอยู่ ครับมีไก่ป่าอยู่ เห็นไหมครับพี่น้อง ไก่ป่าไก่ป่า ซุ่มไปเบิ่ง เห็นป่ะพี่น้องมีไก่ป่ามีลูกพร้อม อยู่ไกลคนเนี่ยมันลึง นะครับ โอ้เจริญอยู่เลยครับเครื่องบินผ่านอยู่ เครื่องบิน บินผ่านอยู่ครับ ใช่ล่ะ เสียงเครื่องบินบินผ่านอยู่ครับ อืม บ่เห็น ทำละ ภูเขาบรรยากาศธรรมชาติ เนี่ยเขาจะปลูกบ้านนี่สิครับปลูกบ้านอยู่ แบบนี้ เห็นปะ ธรรมชาติคนปลูกขอกงัวขอกหยังอยู่น้ำไม้น้ำหน้า โอ้บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศบรรยากาศบักม่วง เห็นบ่พี่น้องม่วงน้อย มันอยากกินบักม่วงก็มากินได้เลยโอ้ยดกคัก สิแล้วครับชีวิตบ้านๆนะครับเนาะพี่น้องชีวิตบ้านๆเนี่ยเบิ่งรถ ของอยู่ของกินแบบพื้นบ้านอีสานบ้านเฮาเนาะ เพีย บักม่วงน้อยยำยางครับบักม่วงน้อยบ่นี่เหรอ โอ้ย พี่น้องหันเกิดรุ่นพ่อสอ ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดขึ้นมานี่ท่านบักม่วงหน่อยโลน เก็บไปบายเขานะครับเอาไปบายเขาพี่น้อง มันสุก เอาเม็ดมันออกแล้วก็ไป ใส่ถ้วยไว้แล้วก็ เอาเข่าบายใน เปลือกมันนะคันคันกินแซ่บพี่น้องเนาะชีวิตบ้านนอกบอกฟังนะครับเนาะ กินแบบพื้นบ้านโอ้ยแซ่บคักกะพี่น้องเอ้ย เอาเบิ่งธรรมชาติพี่น้องมื้อนี้ ได้มาเที่ยว บรรยากาศหาเบิ่งยากครับบรรยากาศหาเบิ่งยากสิ เนี่ย นะครับผมคิดว่า เอฟ ซี หลายๆท่านใฝ่ฝันเรื่องแบบนี้อยู่ มีทีมีทางติดภูเขาแบบนี้พี่น้องเบิ่งดีเด้อ ครับมีงัวลามในทงกะ มีภูเขา อยู่หน้าบ้าน เฮ้ยธรรมชาติครับสุดยอดเลยบรรยากาศ มีไก่ปลาขันในฟังพร้อมครับ ปลูกกล้วยไปกินก็มีพี่น้อง กล้วยเห็นมาปลูกได้ก็ได้กินนี่ บ่ฮ้อนบ่แดดครับพี่น้องเป็นยังไง นั่นเขาจะวานก้าไว้แล้วเห็นไหมพี่น้องเห็นไหมวานก้าไว้สีดำหน้าแล้วนี่ เขาเจ้าเฮ็ดหน้าหัวปีแท้ปีนี้ เพราะท่านเหือดฮอดเมษาเลยครับนี่ เดือนมีนาอยู่ตอนนี้เดือนมีนาอยู่เขาเจ้าสิเริ่มเฮ็ดหน้าแล้วน้ำเขาเจ้ามีหลายเนาะ ครับบรรยากาศนี่มันเขาเจ้าปลูกบ้านยุงสิ ปลูกบ้านกันยุงสิปลูกพืชผักสวนครัวกินเห็นไหมพี่น้อง บักเขียบบักม่วง หัวยิงไข่ ข่าตะไคร้อยู่นี่มีบัดนี่เห็นไหมเขาจะปลูกไว้นี่ครับนี่ บรรยากาศแล้วบักขี้บักเขียกล้วย ครับทุกอย่างเลยอยู่นี่นะครับเนาะ พืชผักสวนครัวเฮาปลูกไว้พร้อมเลยอยู่นี่ครับ ขอโทษอ่ามืออาจสิสั่นเด้อพี่น้องเอามือถือท้ายมือนี่ว่าเดี๋ยวขากล่องมาเนาะ เอาเก็บบรรยากาศไปฝาก เอฟ ซี ครับ นะครับเนาะ Winya พาเที่ยวได้มาเห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วอดคิดฮอด เอฟ ซี บ่ได้ ชมบรรยากาศนะครับเนาะ เชิญชมบรรยากาศบ้านๆเนาะ ครับผม บรรยากาศบ้านๆพูนภูเขาพี่น้องได้ซุ่มไปเบิ่ง พูดนะ เห็นบ่ ภูเขาครับ เขาลูกนี้แหละเนี่ย เอ่อภูพานเป็นบ่เนี่ย ภูพานภูพานเขาจะว่าภูพานครับ เนี่ย เส้นข่ายกับเส้นบุลเลตเพิ่นสิมาหาเพิงหมองนี้นะครับเนี่ย Winya ติดตามมาครับเดี๋ยว ครับ บนดูไกลเพิ่นนะครับพี่น้องนะ พูดเห็นบ่ซูมมาเบิ่งใกล้ บรรยากาศพี่น้องสวยงาม วิวทิวทัศน์สวยวิวร้อยล้านเนาะครับเนาะ อ่า ฟิวร้อยล้านนะครับวิวร้อยล้านนะครับ บรรยากาศเสียงเขียดฮ้องเสียงนกหนูปูปีกของธรรมชาติครับปลอดเสียงเพ่งปึงปังปึงปังบ่มีเลยครับมีแต่เสียงนกเสียงหนูฮ้องว้า ปวดไก่ขัน โอ้ธรรมชาติครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน คิดคือ Winya นะครับ บั้นปลายชีวิตเกษียณงานแล้วก็สิมาปลูก กระต๊อบอยู่จังซี่นะครับนอนไฮ่นอนนาสูดอากาศธรรมชาตินะครับเนาะ สูดโอโซน ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงนะครับอากาศบรรยากาศร่มวิววิวเย็นสบายนะครับเนาะ หน้าหนาวสิหนาวสำเร็จเพราะว่าหม่องนี้นะครับเนาะ ครั้งแรก Winya มาเห็นแล้วโอ้ประทับใจตรงนี้ความสวยงามความเป็นธรรมชาตินะครับเนาะ ครับผมทั้งทั้งที่หน้าแล้งเมษานี่แทนที่สิแห้งแล้ง ส่วนมากขี่รถตามไปน้ำไฮ่น้ำนา แถวบ้าน Winya ออกไปทางขอนแก่นแถวนั้นแห้งแดงกินนะครับเนาะนี่เขียว นะครับเนาะ เอานั่นแหละพี่น้องมันสิยาวเอา สั้นๆได้ใจความเนาะ มาฝาก เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ฮู้ว่าที่ ขอนแก่นที่สวยๆงามๆก็ยังมีอยู่แถวบ้าน Winya นี่เนาะ ครับผม ก็ยังน่าชื่นชมน่าชมน่าดูอยู่เนาะ ก็มาฝาก เอฟ ซี เออ ครับ
หาไปแล้วหาไปแล้ว
ครับผมเอาสั้นละเซียนเพิ่นเอินกันแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตะบางเด้อให้ Winya ด้วยเด้อครับ กด หัวโป้งมือ แล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกลิ้งนะเผื่อมีคลิปใหม่ๆ ให้ เอฟ ซี ติดตามก่อนเพื่อนเลยนะครับ เจออะไรดีๆที่สวยงามไปเที่ยวที่ไหนดีๆต่างๆที่ต่างๆ Winya ก็เก็บภาพเหล่านั้นมาฝาก เอฟ ซี วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ